สวัสดีครับเซลกานะครับผมจากคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญครับสาขาอำเภอกันทรารมนะครับมื้อนี้ฤกษ์งามยามดี วันที่5ตุลาคมนะครับ2567เซลกามาส่งมอบรถนะครับ เกี่ยวนวดข้าว DC-70G PRO นะครับ ของคุณพี่จำนงนะครับอยู่บ้านโชคชัย ตำบลบ้านซบอำเภอสังขะนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ อันนี้อ้ายเพิ่นเป็นลูกค้าเก่านะครับพี่จำนงนี่เป็นน้องชายเพิ่นนะครับพี่ทองคำเป็นลูกค้าเก่าครับก็เลย ใส่สิทธิ์ลูกค้าเก่านะครับ ดาวอยู่ 20% นะครับ ดาว 20% เพิ่นเป็นลูกค้าเก่า โรโยตี้นะครับโรโยตี้ก็คือเพิ่นซื้อคันเก่าเพิ่นซื้อเงินสดนะครับบ่ขึ้น มันสิได้ส่วนลดดอกเบี้ย 0.5% นะครับสิบ่แม่นลูกค้าเกรด A เกรด B คือลูกค้าผ่อนผ่านลีสซิ่งนะครับเพิ่นซื้อสดธกสมาก็เลยได้ส่วนลดดอกเบี้ย 0.5% นะครับเป็นลูกค้าเก่าโรโยตี้นะครับ ดาว 20% อยู่ 226,000 นะครับเซลกาซอยเพิ่นไป 66,000 <laughs> โปรเดือนนี้นะครับ 66,000 นะครับ มื้อนี้เพิ่นใส่เงินเจ้าของอยู่ 160,000 นะครับ โอ้ เหมาะเจาะเลย บ่หยังห้องบ่ <laughs> ครับห่มเย็นดีแห้ง ค่างวดนะครับงวดจะเป็น มกรากุมภามีนานะครับมกรา 30% กุมภา 50% แล้วก็มีนา 20% นะครับแล้วก็งวดย่อยเดือนละ 3,000 อันนี้เพิ่นเอาแบบมีงวดย่อยนำนะครับ แต่ว่าเราสามารถรวบใส่กันพร้อมกันได้ ครับ มกราเพิ่นจ่ายอยู่ 56,999 บาทนะครับกุมภาเพิ่นจ่ายอยู่ 94,999 บาทแล้วก็มีนา 37,999 บาทนะครับผู้ซื้อเพิ่นยื่นมือขัดหลังอยู่ <laughs> เนี่ย โอ้มาจอดอยู่จังซี่คันใหญ่เด้ครับ เต็มเลย เทรลเลอร์มันได้หรอบ่ครับเทรลเลอร์
ยัง
ยังเลย <laughs> เสียตังค์เพิ่มอีกเนาะ
เสียอีกมีแต่เสียเสีย
นี่แต่เสียแล้ว เลขเพิ่นก็เลขงามนะครับเลขออกไปบางหันนี่06595อุบาทานเอง
ตะกองสปริงอันนี้
เป็นคอสปริงมาเรียบร้อย อ๋อพี่จะเป็นคนขับนะครับ โอ้นี่โชเฟอร์ครับโชเฟอร์ <laughs> พี่เขาเคยขับมาก่อนนะครับ ขับมาหลายปีแล้ว <laughs> เหมือนกัน กับรุ่น
คนเขาไปขับรถอุ้มใหญ่ของเฒ่าแก่ซีโคนะ
โอ้
ทางตรงชาติ รถอูโตครับ
รถอดโอ้ ลองดูก็ได้ครับพี่ <laughs> ครับสำหรับลูกค้าถ้าเป็นลูกค้าเกรด 2A 3A ลูกค้าเกรด 3A กับ 3A พัดนะครับ ดาว 10% ได้นะครับ 10% กับ 113,000 นะครับซอย 66,000 นะครับคือกันเหลือหันก็เป็นเงินรับรถแต่ว่าค่างวดจะสูงกว่านี้แน่เพราะว่าเป็นดาว 10% นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับส่วนลดดอกเบี้ยนำ คอสปริงเรียบร้อย บ่ต้องไปแต่งเพิ่มเขาเห็นเขาไปดัดแปลงแล้วเขาเลยเฮ็ดมาเลย <laughs> เพิ่นว่า DC 120X ที่ออกมาปลายปีนี้ยังบ่เห็นนะครับน่าจะเป็นปีหน้า นะครับ 120X ราคาก็คาดว่าจะไปแตะ2 ล้านพุ่นละคือ <laughs> แต่ตัวเก่า108ก็ยังล้านหกแล้วนะครับ จะ เหมือนจะใหญ่เอาเกียร์นะครับเอา เกียร์มาไว้ข้างหลังนะครับ ตัวสเตอร์หน้านะครับมาไว้อยู่ข้างหลังช่วงล่างเป็นช่วงล่างอิสระ นะครับสำหรับ 120X มาทานกว่านี้นะครับออโต้มันโลคือเก่า 70เฮาก็มาทานคือกันนี่ <laughs> นะครับโอ้โกโก้มาอยู่จั่งสิโก้แห้ง ครับเอา ประมาณนี้พอหอมปากหอมคอ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับลูกค้าก็ไม่ดาวอยู่339,000นะครับหักออก 56,000ได้บัดนี้สิบ่คือกันนะครับเพราะว่าลูกค้าเก่าสิได้ส่วนลด เพิ่มอีก10,000นะครับบ่ว่าสิเป็น ลูกค้าเก่าแทรกเตอร์หรือลูกค้าเก่ารถเกี่ยวนะครับ เอาโบโปรโมชั่นแทรกเตอร์ให้ฟังก่อนนะครับ40แรงฟรีดาว32ฟรีดาว50ดาวอยู่10,000นะครับ <laughs> 32งวดปีละ89,000 88,000นะครับงวดย่อย2,000 8ปี40อยู่101,000 8ปีคือกันครับงวดย่อย2,000คือกัน50อยู่140,000นะครับ ใส่โปรซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้า คือเก่านะครับ ของแถม2รถพ่วง <laughs> เอาสำหรับคลิปนี้ก็เสียวไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับพ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ